เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมกลับมา Escape นะครับผมก่อนจะเข้าช่วงเวลาที่เราจะพูดคุยกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปเจอใน Sandbox นะครับผมเป็นอ่า Bootcamp ของ Sandbox นะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมมันคือรูปแบบที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับวิธีการที่เราจะสร้างสรรค์นะครับผมลักษณะของ Market อย่างเงี้ย อันนั้น Market นะครับผมมันจะมีหลากหลาย Collection นะที่เราได้เห็นกันนะครับผมที่ขายกับไม่ได้ขายนะแล้วก็มีในพื้นที่นะครับผมเช่นอ่ะตัวนี้นะครับผม Nori Ode to the Earth นะครับก็คือตัวที่เอามาขายเพื่อที่จะแบบว่าเอาเงินส่วนหนึ่งจะไปช่วยโลกร้อนนะ อันนี้เกิดขึ้นของฝั่งโนรินะครับผมอันนี้ก็เป็น Snoop Dogg ของ Early Access นะครับก็ว่ากันไปนะส่วนหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบนะครับผมไอ้พวกนี้เราสร้างขึ้นมาได้นะแล้วเราก็ได้เงินด้วยนะครับผมสำหรับการสร้างนะแล้วก็วิธีการสร้างสร้างยังไงคุณสามารถสร้างได้ที่ไหนบ้างนะครับคุณสามารถโหลดที่ได้ Game Maker นะ Game Maker คืออะไร Game Maker คือการสร้างจักรวาลขึ้นมานะครับผมแล้วก็เหมือนกับคนที่ชอบก็อาจจะเข้ามาโหลดของเราไปนะครับเพื่อจะเข้าไปใส่เข้าไปในโลกของเขานะซึ่งเราก็จะได้แบบค่าค่าฟรีค่าภาษีของเราด้วยนะครับผมที่เราตั้งราคาไว้นะหรืออีกตัวนึงก็คือ Walk Edit นะครับผมคือการสร้างตัวละครสามมิติขึ้นมานะครับผมเป็นตัว บิตอย่างเงี้ยแหละครับผมแต่เราสร้างขึ้นมาปุ๊บเราไม่ได้หมายความว่าเราสร้างขึ้นมาแบบเปล่าๆเปรี้ยงๆนะครับผมเราสามารถสร้างขึ้นมาปุ๊บแล้วเราสามารถที่เอาไปขายได้ใน market นะอันนี้ผมยังไม่ขออธิบายลงลึกนะครับผมอันนี้พูดให้ฟังก่อนว่าสำหรับคนที่สนใจนะสามารถเข้าไปได้ที่ Get Bootcamp นะ อันนี้เขาจะบอกรายละเอียดนะครับผมว่า Sandbox คืออะไร Game Maker คืออะไรนะครับลองเข้าไปฟังดูได้นะครับอันนี้ผมจะไม่ค่อยอธิบายเท่าไหร่นะ สำหรับคนที่อยากจะโหลดนะครับผมสามารถโหลดได้ที่ ตัว เคนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะตัวนี้ฟรีนะครับผมคุณจะเสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตกับค่าไฟฟ้านะครับผมแค่นั้นเองนะกับความเหนื่อยล้าที่คุณต้องศึกษาเอาเพิ่มเติมนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่าถ้าคุณเห็นนะราคาขายของเขานะครับผมตอนนี้เขาขายราคาแบบไอ้ตัวเนี้ยขาย Pirate Skeleton เนี่ยกระดูก โจรสลัดเนี่ยเขาขายได้ หกสิบอันขายได้ไปห้าสิบสามอันแล้วนะครับผมก็ลองคิดดูว่าได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ลองไปคำนวณดูกันนะครับผม แน่นอนที่สุดว่ามันอยู่ที่ความชอบของคุณนะผมไม่ได้ว่าอะไรคุณนะแต่ถ้าคุณมีเวลาว่างคุณก็ลองมาศึกษาดูได้หรือคุณมีญาติคุณก็ลองมาให้เขาลองมาศึกษาดูนะครับผม ส่วนตัวนี้คือ Game Maker นะครับคุณสามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็มันมีรายละเอียดให้คุณดูนะก่อนที่คุณจะสมัครนะครับผมคุณก็ กด ยืนยันลงทะเบียนก่อนนะครับมันโหลดฟรีนะไม่มีปัญหาแต่สเปคในการใช้จะค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ต้องดูสเปคคอมด้วยว่าสามารถที่จะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็กด ปุ่ม Windows กับ Print Screen นะครับเพื่อจะเอารูป มาใส่เข้าไปอัปโหลดเข้าไปนะครับผม ในคีย์บอร์ดอ่ะมันจะมีปุ่ม เดี๋ยวผม เดี๋ยวไม่เห็นปุ่ม Windows ตัวนี้นะครับผมที่เป็นตัว Windows นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแล้วข้างบนเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงใกล้ๆ F เอฟ สิบสอง นะครับ สายผมไม่ถึงอีก เอฟ สิบสอง เนี่ยมันจะมีปุ่ม Print Screen นะ กดพร้อมกันนะครับ มันจะสามารถถ่ายรูปหน้าจอได้นะครับผม หรือไม่ก็คุณก็สามารถเอาโทรศัพท์ถ่ายก็ได้นะครับผม แล้วก็อัปโหลดลงไปในตัวนี้นะ แล้วก็อันที่สองคือตัว Walk Edit นะครับผม คือคุณก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ลักษณะของมันก็คือบอกว่าคุณก็ลองฝึกฝนนะ สร้าง สิบห้า นาทีนะครับผม แล้วก็ลองอัปโหลด ขึ้นมานะ ว่าเป็นยังไงนะครับ แน่นอนที่สุดก็คืออันสุดท้ายนะคือคุณสามารถลงใน Bootcamp ได้นะนี่ฟรีนะครับผม แล้วก็ลองดูว่าคุณชอบหรือเปล่านะ แน่นอนที่สุดว่าการที่จะ complete course ได้เนี่ยก็คือคุณก็ต้องดูว่าคุณจะสำเร็จมาหรือเปล่านะ สำหรับใครที่ เดี๋ยวนะ อาจจะไม่ไม่ได้ complete ในการลงนะครับผม หรือไม่ได้แบบ เรียบร้อยในการลงนะของ Bootcamp นะ คุณก็สามารถที่จะไปฝึกฝน สอง จุดนี้ได้นะครับผม ซึ่งผม อืม มันหมดเขตยังวะ มันยังไม่หมดเขตนะผมว่า เพราะว่าตัว Game Maker Coliseum เนี่ยมัน อ๋อ ใช่ยังไม่หมดเขต คือคุณก็สามารถที่เข้าไปดูได้นะครับผม ซึ่งมันฟรีนะ Enroll ฟรีนะ Enroll ฟรี แล้วก็ไปดูใน Dashboard ได้ว่า มีอะไรบ้างนะ Course Game Maker นะครับผม Course Get Bootcamp Ready นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ถ้าสนใจนะก็ลองศึกษาดูนะครับผม อันนี้ผม เกริ่นคร่าวๆนะครับผม มันยังมีคอร์สนี้ยังไม่จบนะ ผม สมัครไว้อยู่นะครับ ก็ลองดูครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้อะไรเพิ่มเติมนะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดู ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพเพียงพอนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะขายในตลาด NFT ได้นะครับผม ไม่ได้มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เพื่อเปิดโอกาสให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถเพียงพอนะ ก็ลองดูกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม กดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม